วิธีการใช้งานก็ ขั้นแรกก่อนจะติดเครื่องทุกครั้งครับเช็คน้ำมันเครื่องนี้ก่อนหมุนออกมา เนี่ยน้ำมันเครื่องต้องเสมอปากนะครับอย่าให้ขาดอย่าให้หาย แล้วถ้าพี่ใช้งานไปนานๆถ้ามันดำถ้ามันดำพี่ถ่ายตัวเนี้ยถ่ายน้ำมันเครื่องทิ้งถ่ายตัวนี้ออกขันตัวนี้ออกถ่าย
สักกี่ชั่วโมงอะครั้งแรก
ครั้งแรก
ประมาณสักห้าห้าสิบชั่วโมง
ครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็ถ่ายมันเครื่องทุกครั้งต้องถอดกรองตัวนี้ออกมาล้าง มีจะมีน็อตเบอร์สิบตัวตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็ดึงกรองออกมาเลยจะเป็นกรองลวดต้องล้างทุกครั้งเพราะว่า เราใช้งานไปนานการสึกหรอข้างในอะครับมันจะมีพวก พวกเศษพวกเศษไอ เศษลูกปืนเศษอะไรการใช้งานการสึกหรอของมันนะครับตัวนี้ต้องถอดมาล้างทุกครั้งเพราะว่าตัวนี้ถ้าตันไม่ได้เลยตันตัวนี้พวกข้อเหวี่ยงชาร์ปพวกอะไรจะละลายหมดเลยครับ ตัวนี้สำคัญมากตัวนี้จะเป็นตัวกรองเพื่อเลี้ยงข้อเหวี่ยง เลี้ยงลูกสูบตัวนี้สำคัญมาก
หมอกอง
หม้อกรองหม้อกรองอยู่ด้านนี้ นานๆใช้ทีก็ แกะมา
แกะล้างได้ปะ
แกะล้างได้ครับตัวนี้แกะล้างได้แกะเป่าได้ ต้องถอดแผงนี้ออก
แผงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับถอดแผงนี้ออกหมดน็อตเนี่ยจะมีกรองกรองจะอยู่ด้านนี้จะเป็น ไอ้น็อตขันธรรมดาขันมือออกก็ได้จะเป็นกรองตัวดำ แต่ถ้ามันตันที่ร้านมีมีขายครับมีเปลี่ยน ถ้ามันตันมากๆ
ตัวนี้เจ็ดกิโล
ตัวนี้ก็ แบตน่า แบตไม่พอแบตไม่พอพี่ก็ยกวาล์วตัวนี้ใช้งานไปก่อนเดี๋ยวมันจะชาร์จในตัวจะมีวาล์วอยู่นี่ วาล์วอยู่ด้านใน ถ้าไม่ติดพี่ก็ยกวาล์วแล้วก็
วาววาล์วตัวไหนครับพี่
วาล์วตัวนี้ครับวาล์ว
ที่ที่
ฮัลโหลครับครับ
ตอนนี้แบตออนตอนนี้แบตออน
แบตมันอ่อนถ้าแบตมันเต็มมันก็ไม่ต้องนะครับตัวนี้ครับ
เสร็จแล้วครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านคุณเอ๋นี่แหละ
เนี่ยกดลงปุ๊บเราก็ลากสตาร์ทแล้วเราก็ปล่อยเลยมันติดของมันเอง แบตไม่พอเดี๋ยวไปใช้งานสัก
ครับครับครับผมก็พาไอพอร์ตมาด้วยครับพาไอพอร์ตมาเล่มนี้ด้วยครับ
ระยะหนึ่งเดี๋ยวมันก็ชาร์จแบตเข้าของมันเองถ้าแบตเต็มปุ๊บเราก็ปลดเราไม่ต้องมายกวาล์วอีกแล้ว ครับผมนอกจากถ้าแบตมันอ่อน
ลองสตาร์ทดูอีกทีดิ
ครับ
เติมน้ำเปล่า ตัวนี้ ใช้ไปเรื่อยๆครับจะช้าไปในตัวตัวนี้ใช้เนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ใช้ไปเรื่อยๆ พี่ยกขยับมา
เรียบร้อยครับ เครื่องปั่นไฟWEDOนะครับ ตัวนี้ เจ็ดจุดห้า กิโล คือรถส่งให้ลูกค้าเรียบร้อย ทีมงาน ผู้การบัฟนะครับ อ่ายกไปเลยครับผม กองทัพเรือสัตหีบ
อย่าลืมดูน้ำมันเครื่อง
สนใจนะครับ สอบถามได้นะครับ
มันเป็นเกรดสี่สิบนะครับของดีเซลทั่วไปครับ
ช่างเอนะครับศูนย์หกหนึ่งเจ็ดแปดสองหกเก้าหนึ่งเก้านะครับ